เก่งก็บ่เอามาให้
สวัสดีครับพี่น้องครับอึ่งแหงมาแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วอึ่งแหง นะครับ มายางแน่หน่อยสองตัวเรียนน้ำมาเนี่ยฮะ จะเสียงดังเด้อถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งก็เด้อ อึ่งแหงครับพี่น้องครับนี่ เป็นอึ่งเผาเด้อครับเด้อ อึ่งแหงในอึ่งเผาแน่ อึ่งยางแน่นะครับมีอึ่งยางอึ่งเผานะครับนี่ อันนี้เพิ่นอบใส่ถังไว้นะครับ อบใส่ถังเอาไฟใส่ทั้งรางนะครับนี่ อึ่งแห้งนะครับใส่สวยๆตัวงามๆนะครับหอมๆเลยพี่น้องมันขนาดครับเนี่ย นะครับ อึ่งแห้งอึ่งแห้ง มีหลายครับพี่น้องครับสั่งมาโหลดครับมีหลายนะครับเด้อ ว้ายคือห้องแท้ <laughs>
ปากนะปากนะปาก นะปาก
อีหยังเฮ็ดเจียวปลาแดก
นี่ตัวอันนี้แล้ว
เจียวปลาแดกปลาแดกบองเออเอา
มันอันนี้
เฮ็ดให้ส่งให้เพิ่นครับพี่น้องครับเพิ่นสั่งปลาแดกบองมาแต่จักถุงบุล่ะ อันนี้ อึ่งเอามาแต่ร้านดอกจานนะครับเอามาแต่ตลาดนะครับอันนี้เหมาแม่ค้าเพิ่นมาเพื่อพี่น้องสั่งมามันสิบ่มีส่งให้เพิ่นแล้วครับก็เลยเอามานำ นะครับ นี่นะครับนี่นะครับปลาร้าสับหรือว่าปลาแดกบองย่ายเราเฮ็ดนะครับสิส่งให้ ผู้เพิ่นสั่งมานะครับเนาะอีเมลเราสั่งมานะครับนี่ได้แล้วครับทั้งเบิดห้าถุง นะครับ ปลาร้าสับอีสานบ้านเฮา นะครับหรือว่าปลาแดกบองนี่ตัวนี้เพิ่นเสียไว้ซิมเพิ่นว่า นะครับนี่เฮ็ดแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับปลาร้าสับคุณแม่เพิ่นสั่งมาได้เฮ็ด เฮ็ดอ่าใส่กล่องโฟมแล้วก็ส่งให้เพิ่นนะครับเนาะตัวนี้ปลาร้าสับทั้งเบิดห้าถุงเด้อแม่เด้อนะครับคันเบิ่งคลิปนี้นะครับ ส่วนกระปุกตัวนี้เอามาใส่อึ่ง อึ่งแดกหรือว่าปลาแดกอึ่งนะครับเนาะ นี่ครับกระปุกก็สิประมาณซ้ำนี้พี่น้อง นะครับ กระปุกหนึ่งนะครับ ปลาแดกอึ่งแต่เพิ่นบ่ทันได้แพ็คอยู่พี่น้องนะครับอึ่งฮอตแต่หมักเมื่อวานนี้นะครับเนาะอีกประมาณ เดือนหนึงพุ่นละจังสิเป็นปลาแดกอึ่งแต่ว่าเสียวใส่กระปุกไว้พี่น้องสั่งมาก็หลายแล้วล่ะสิส่งให้ นะครับปลาแดกอึ่งกับ ปุกน้อยนะครับปุกกลางบ่เป็นปุกน้อยแต่ปุกกลางนี่นะครับปุกหนึงก็สิประมาณโลกกว่าๆพุ่นล่ะพี่น้องนะครับ อึ่งเอานะครับเนาะ นี่ก็มีอึ่งแห้ง นะครับเห็นเพิ่นว่าตากอยู่เทิงหลังคาอีกฝนก็สิมาแล้วพี่น้อง ฝนก็สิมาแล้วแหล่มาเลยเนี่ย ให้ยายมาเก็บอึ่ง ใส่ล่ะพี่อยู่เทิงพี่พี่น้องอุ้ยเดี๋ยวขึ้นเบิ่งก่อน ใส่ล่ะพี่ตากอยู่เทิงหลังคาพี่บ่ โอ้อึ่งแห้ง ไปไปใส่ส่งแม่นั่นเบิ่ง
เอามาให้น้อง
ฝนสิมาห้ามแล้วมาเก็บอึ่งนี่
เดือดจ้าไม่น้องนั่น
เทิงหลังคาพี่พี่น้องนะครับ แม่นเบิดครับมีแต่อึ่ง นะครับให้ยายเพิ่นเฮ็ดให้นะครับเนี่ย อึ่งแห้ง บ้านเฮาพี่น้องเนาะ เป็นถาดเป็นถาดอยู่ครับเนี่ย ฝนสีมาแล้วเอ้ยอย่า นี่นะครับ เบิ่งกันสดๆเลยพี่น้องเนาะอึ่ง กาสิประมาณนี้นะครับ เป็นอึ่งเผา นะครับ อึ่งเผาอึ่งตัวผู้ที่จัดร้อยเอามาแล้วก็มาคัดแยกออก นะครับมาเฮ็ดเป็นอึ่งแห้งแล้วก็ปลาแดกอึ่งน้ำนะครับเก็บเลยบ่ย่ายนี่ฝนมาเลยเด้อนี่
เก็บเอาลงมา
เดี๋ยวเอาเอา จังอบไม่ให้มันแห้งเพื่อสิได้ส่งกับวันจันทร์พุ่นเด้อพี่น้องเด้อ
นี่ก็พอแห้ง
นะครับเสาร์อาทิตย์ติดวันหยุดนะครับส่งกับวันจันทร์พุ่นละพี่น้อง
พอแห้งแล้วนี่ นั่น
เอาเก็บลงถังไว้ เก็บลงกะละมังไว้อึ่งแห้งกำลังพอดี
กรอบ
นะครับ
กรอบแล้วกรอบแล้ว
เออ
ตาจนขูละฮะ
ใส่ผ้าได้หน่อยสองตัวนะใส่ผ้าได้ อืมนั่นเห็นว่ากรอบแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย ยังอีกอยู่เทิงหลังคาเดี๋ยวจะลงมาอีกก่อน ใส่ละตัวใดตัวนี้บอกโอ้ยตัวนี้ขึ้นหลายตัว
แม่นเบิดเลยล่ะ
โอ้ยเดี๋ยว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 เอาลงมาก่อน
เออ
เออเอาลงไปบาด ใส่กับพอดีงามๆพี่น้องเอ้ย นะครับเอาเอาลงถังน้ำมูมัน ย่านแต่มุดเจาะมันมันหลายพี่น้อง นี่
เอาซอกขีดไว้
แพ็กใส่ถุงไว้ก็มีนะครับ ตัวนี้เฮ็ดเอง นะครับนี่ อึ่งแห้งอึ่งแห้งบ้านเรา ปลาแดกอึ่งเพิ่นสิหายยามไหนบาดนี้เพิ่นสิหายใส่ยามไหนบาดนี้
ห้วยเอา
จักหน่อยบ่
ไปเล่าเล่าว่าเดี๋ยวห้าม
ใส่ละเจ้หน่อย
เล่า
ปลาแดกอึ่งกับหัวตะเฮ็ดพี่น้องก็บ่ทันได้ เป็นคักปานใดดอกเนื่องจากว่ามันต้องใช้เวลา นะครับเป็นเดือนพุ่นละนะครับจังสิเป็นปลาแดกอึ่งโอ้ฝนมาล่ะเก็บอึ่งนำก็สิบ่ทัน <laughs> พุ่นน่ะแลมาแล้ว เอายังอีกอยู่ได้ย่ายนี่
นั่งเลยเนาะม้วนย้ายไว้ก็บ่ทันได้เก็บเลย
นี่เด้นี่เด้ อืม
มันบ่เบิดอยู่
เอาลงไปอีกก่อนสั่น ย้ายไปน้ำสังกะสีนี่ เออ เอาฝนสิห้ำก่อน เอา
น่ะ อืม
นี่เอาอีก
ยืนอยู่ที่ตาที่ แดดนึง
เอามืออื่นจังตากอีก
ถ้ามันแดด
เต็มกะละมังเลย
นั่นดิ
เต็มกะละมังเลย
เบิดแล้วบ่
เบิดแล้วอยู่เทิงเลย เออเอาท่านจะดอกผลมาท่านมาดอก โอ้หอมขนาดพี่น้อง นะครับ
มันมันนี่
พี่น้องเฟิร์นก็บอกกระปุกไปให้แม่หน่อย
เดี๋ยวสิ
กระปุกไปให้แม่หน่อยเฮ็ดปลาแดกเลยยายสมเสียวไปบ่ ไปหายปลาแดกใส่ไว้
จะเฝ้า
ประมาณเดือนกว่าๆบ่ล่ะพี่น้องมันจังสิเป็นปลาแดกเต็มที่นะครับ
ไม่ยี่หน่อยแล้วว่าท่านได้เอาห้ำใส่เดี๋ยวแม่สิไปบอกเพิ่น
แต่ผู้เพิ่นสั่งไว้ก็มีนะครับเนาะ นะครับเพราะว่าหมักเกลือเมื่อวานนี้นะครับ
เดี๋ยวห้ำใส่ จังเอาหายจากกระปุกบานนี่มันจังอัน
อืม นี่มีแต่อึ่งแห้งครับพี่น้อง พี่อีกย่างอีกเอเล่นะครับเพีย ตัวนี้ก็งาม นะครับอึ่งแห้งสวยๆเลย นะ เอาสั่งมาโหลดพี่น้องเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปแอดไลน์มาโหลดนะครับเด้อ นะครับผู้ใดอยากได้อึ่งแห้งขายเป็นมัดมัดละร้อย นะครับมัดหนึ่งก็สิประมาณสามไม้ นะครับสำหรับอึ่งกับแม่เราเฮ็ดนะครับนี่ คันแม่นโตสดๆก็สิเป็นโลพุ่นละพี่น้องเนี่ยนะครับ เฮ็ดเป็นมัดมัดหนึ่งก็ประมาณสามไม้เนาะไม้หนึ่งก็ประมาณสี่โต สิบกว่าโตแล้วครับพี่น้องมัดละร้อย นะครับเพราะว่ากันเป็นอึ่งสดนี่โอ้โลละสามสี่ร้อยพุ่นได้พี่น้อง อันนี้มันเป็น เป็นอึ่งผู นะครับเป็นอึ่ง บ่มีไข่หลายนะนะครับนี่แต่ว่าลังโตกับไข่อยู่ดิ นี่ลังโตกับไข่อยู่พี่น้องเนาะ
ไป
แล้วยายเรามัด
เพื่อนเพื่อนโอ้ยหายหมอ
สาม สามไม้มัดหนึ่ง
มานุ่งส่งซะก่อน
นี่นะครับ
นะ
ประมาณคำเป็นอึ่งสดกับโลหนึ่งคือว่านั่นแหละนะครับ
สิบกว่าตัวก็โดนหนึ่ง
สิบกว่าโตโลหนึ่งผู้แล้วคำเป็นอึ่งสด แต่ไม่เฮ็ดอึ่งแห้งก็อ่ะบ่เป็นหยังให้พี่น้องป้องปลายเฮา ก็ได้ซิมนะครับเอาไปทอดไปปิ้งไปย่างนะครับได้เบิด นะครับ
ไปแดกบองก็สั่งเอาเด้อไปได้
ปลาแดกบองสั่งมาเลยนะครับเนาะให้เฮ็ดให้ก็ได้นะครับปลาแดกบองซื้อปลาแดกตอนปลาน้ำโขงมาเมื่อนี้ซื้อมาสี่กระปุกใหญ่ๆนะครับมาฟักแล้วก็เฮ็ดได้ซ้ำนี้ เฮ็ดได้ประมาณห้าถุงนะครับเนาะ นี่เฮ็ดให้ของเฒ่าแม่เพิ่นสั่งมานะครับซื้อปลาแดกมาสี่กระปุกใส่หอมใส่กระเทียมใส่พริก ใส่ผงชูรสเข้าไปนะครับก็สิเป็น ปลาแดกบองนะครับนี่เพิ่นหัดใส่ถุงไว้แล้วนะครับอู้ถุงบักหลายเลยตัวนี้
โอ้ยยัด
นะครับคุ้มคุ้มคุ้มสำหรับผู้สั่ง นะครับ <coughs> นี่ นะครับห้าถุงทั้งเบิดนะครับถุงหนึ่งก็สิประมาณโลกว่าเกือบสองโลโลกว่าอยู่ดอก นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับเอาแต่ตอนมันมาเฮ็ด ปลาแดกปลาร้าสับนะครับ นี่ นะครับสดๆใหม่ๆเลย ฮะเดี๋ยวส่งให้เด้อคุณแม่เด้อนะครับทั้ง ไก่นะครับที่เพิ่นสั่งมานะครับจานร้อยกะสิส่งให้วันจันทร์พุ่นละใส่กล่องโฟมให้อย่างดีนะครับพร้อมกับปลาแดกตอน สองกระปุกนะครับปลาแดกตอนปลาน้ำโขงเพิ่นสั่งมาอีกสองกระปุกกับปลาแดก อ่าบองนะครับเดี๋ยวส่งให้เพิ่นวันจันทร์นะครับ วันจันทร์นี่ส่งของได้บ่นอมันเป็นวันหยุดวันแรงงาน คันบ่ได้ก็สิไปเลื่อนเป็นวันอังคารนะพี่น้องเด้อวันที่สองเพราะวันที่หนึ่งเป็นวันแรงงานย่าน อ่าขนส่งเขาหยุดนะครับซุ่มส่งของย่านเขาหยุดนะครับ โอ้ยขากหลายฮะ มีจำนวน หลายเติบพี่น้องนะครับสำหรับอึ่งแห้ง นะครับสั่งมาได้เลยนะครับพร้อมส่ง นะครับมัดละร้อยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ของเอามาแต่ตลาดก็เฮ็ดดีคือกันหอม นะครับเพิ่นก็เฮ็ดเป็นมัดคือกันนะครับมัดละร้อยคือกัน มัดหนึ่งก็สิประมาณ สี่ห้าไม้คือกันนี่แหละครับ นะโอ้แมงวันแมงวัน
มันก็บ่
<coughs> เอาสั่งมาครับพี่น้องสั่งมาเพิ่มเติมหรืออยากให้ยายเฮ็ดปลาแดกบองให้กะ สั่งมานะครับเดี๋ยวจานลอยเอามาให้ยายเฮ็ดให้แนวนี้นะครับปลาแดกบอง อีสานบ้านเฮา นะครับหรืออยากได้เป็นปลาแดกตอนเป็นโตเลยก็ได้นะครับ ส่งให้ได้เบิดนะครับช่วงนี้ก็ อึ่งแห้งหลายนะครับช่วงนี้แต่ว่าอึ่งสดนี่เบิดแล้วนะครับอึ่งสดเบิดเด้อครับเด้อนะครับ ถ้าฝนใหม่บุละถ้าฝนตกมาใหม่ก็สิมีอีกแต่ว่ามื้อนี้ก็เป็นตะตกอยู่ฝนก็ดี มาแล้วมาแล้ว ฝนใส่หอมๆงามๆเลยพี่น้องเนาะ หอมๆเลยใส่ตัวงามๆเลยนะครับอึ่ง อ้าวโอเคคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่พี่น้องนะครับเฮ็ดอึ่งแห้งให้เท่าแม่เฮ็ดให้ นะครับเฮ็ดเอง นะครับอึ่งแห้งปลาแดกอึ่ง นะครับพร้อมส่งแล้วพี่น้องครับนะปลาแดกอึ่งกะ หายใส่กระปุกไว้ก็สิประมาณเดือนหนึงบุละจังสิเป็นปลาแดก นะครับเนาะ นะตอนนี้ก็มักเกลือเพิ่นสิใส่ห้ำใส่หยังคือปลาเฮานี่แหละว่าซั่นเพิ่นว่านะครับอ่ะโอเคพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละครับ